เป็ดตาย ทุกคน ใช่ใช่ใช่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ IndyIme นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมฟาร์มนะคะ เป็นเกมแค่ฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มที่แบบ ให้ป้อนอาหารสัตว์ให้บีบนมมันนี้นะคะ นี่ แล้วก็บีบมาแล้วว้าวแล้วก็จะมาให้อาหารเป็ดกัน เลเวลมันจะ up ไปเองนะคะทุกคน เฮ้ย ป้อนอีกนานไหมเนี่ย ตั้งห้าร้อยทุกคนถึงจะปลดล็อกตัวอื่นได้ โอ้ตายแล้วโหกินนี่กินอะไรเนี่ยโดริโทส ทุกคนเป็ดกินโดริโทสฉันลงไปเล่นน้ำเลย ว้าว นี่เธอว่ายน้ำเป็นยังไงเนี่ย แค่ถึงแค่ข้อตุ่มเองอะ ตุ่มเท้าเองอะโอ้โห ตายแล้ว ให้อะนั่งให้นี่แหละดีที่สุดแล้วทุกคน รออีกนานไหมเนี่ย กดไปคลิกๆเลยคลิกรัวๆเลยทุกคนตอนเนี้ย รัวๆเลยอะ รัวมากแล้วนะ เอาไปไปวู้วู้นี่กินเองเลยได้ไหมเนี่ยหิวอ๋อ เออแล้วแค่เลเวลสองเองอะ อีกนิดเดียวก็จะห้าร้อยแล้วอืมห้าร้อยจริงปะเนี่ยเหลือแค่สองบาทเอง อะไรเนี่ย ต้องให้ฉันเยอะๆเนี่ย เฮ้ยจะถึงแล้วทุกคนรอแป๊บนึงนะ เออ เอ้ยค้างค้างอย่าค้างสิ หยุด ทำไมเธอต้องค้างเออแฮ่ เฮ้ย เป็ดตาย ทุกคน เป็ดตาย เออไม่ลุกขึ้นแล้วแล้วโหไปจิกเพื่อนอีก นี่นายไปจิกเพื่อนทำไมเธอหิวจะตายเหรอ นี่ อย่าจิกเพื่อนนะ ห้ามจิกเพื่อน ห้ามจิกเพื่อน เอ้ยอย่าไปจิกเพื่อนโอ้ยเออ โอ้ใครมา เดะยายมอมออย่าขี้เกียจไปบีบนมเลยไป เฮ้ยอะไรอ่ะ ว้าวอ๋อไปอันนี้ขัดหนังม้าเหรอ แล้วม้าอยู่ไหน นั่นไงนั่นไง เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเราจะมาบีบนมให้ดูนะ แน่ เอานี่จุ๊บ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 นี่แล้วก็ไปขาย แอบเอาไปเลยได้ยี่สิบบาทอย่างเยอะโอ้โห โอ้ my god what is this ว้าว สวัสดีเจ้าม้าน้อย ขัดหน่อยไหม เก้าร้อยเลยเหรอ โอ้ my god เก้าร้อย เก้าร้อยบาท เฮ้ยเก้าร้อยอะไรนะ อี เอ็กซ์ พี คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้จริงนะ คลิกรัวๆเลย ไม่ได้ยินเสียงเมาส์ก็บอกด้วยนะได้ยินอ่ะ <laughs> ก็ก็อันนี้อ่ะ ขัดขัดหัวมันใช่ม้าไหมเนี่ยทำไมตานายเป็น มิวรีบทำงานเด้อ อ้าวเธอทำงานไม่ดีสิ ทุกคนมิวทำงานไม่ดี ก็เลยโดนไล่ออก เธอโดนไล่ออกเพราะทำงานไม่ดีไง โหม้าสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าโอ้โหม้าอะไรเนี่ยฮะ ม้าชมพูไหม
ฟ้าเกลียดมากเลยอะ
ขัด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 ก่อนค่ะทุกคน ขัดตัวต่อไป ขัดตัวต่อไป ก็จะขัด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 เพื่อได้เงินมาแค่สี่บาทนะ เอามาทำไมสี่บาท ใช่อยากรู้ อยากรู้ ใช่ใช่ใช่ ไหนอาชีพต่อไปคืออะไรนะเออเออ ตัดขนแกะขน ไปแล้วไปดีกว่าไปอยู่ดีแหละ โอ้โหขนนายหายไปเยอะมากเลยเนี่ย ตัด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 ออกมาตัดออกมา โอ้โห เหนื่อยเลยคราวนี้ ขนนายต้องหายไปหมดโอ้โห ขนนายกลับมาเร็วมาก คือแบบผมแบบบูม จับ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  จับโอ๊ยเต็มแล้วอะ จะให้ฉันไปป้อนอาหาร เอ้ยนั่ง โบยไปเลยโบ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 ยเออโบยเอออืมอืม เออ เมื่อไหร่วันนี้จะเสร็จเนี่ยคน นี่รอนานมาก Oh my god งั้นคลิปนี้ก็จบกันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย